สวัสดีค่ะ วันนี้คุณรตีกับพี่อุบลนะคะ พามาเดินที่ตลาด อ.ต.ก.ค่ะ ที่กรุงเทพนะคะ เดี๋ยวพี่อุบลจะพาไปกินทุเรียนใช่ไหมพี่
ค่ะ
พาไปกินทุเรียนทุเรี
ทุเรียน
ยนอร่อยใช่ไหมคะ
อร่อยที่สุดค่ะ
อร่อยสุดๆ
สุดๆเลยค่ะ
นะคะ
นะคะ
เดี๋ยวเราไปดูว่าพี่อุบลจะพาไปร้านไหน
ค่ะ
นี่ค่ะ
มาเจอนี่แล้วค่ะคุณเล็กทุเรียน
ร้านนี้นะคะ ร้านคุณเล็กทุเรียน
ค่ะ
เป็นร้านนี้มีทุเรียนหมอนทองนะคะ
ค่ะ
เรามาดู อันนี้ ข้างล่างอยู่ในเข่งนี่คือยังไม่สุกนะคะ มาดูด้านบนค่ะ ทุเรียนงามๆทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้ที่แกะแล้วค่ะ หมอนทองนะคะ หมอนทองเกรด A ขีดละนะคะ200 บาท คือที่แกะแล้วนี่คือกิโลกรัมละ 2,000 บาทนะคะ นี่ค่ะ อันนี้แกะไว้เรียบร้อย อันนี้หมอนทองป่าละอูนะคะ จากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ หมอนทองเกรด A นะคะ ขีดละ220 บาทค่ะ นี่แกะไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่า คุณรตีกับพี่อุบลจะพาทานทุเรียนแบบไหนวันนี้ อ๋อ มังคุดก็อร่อย วันนี้เราอิ่มแล้วนี่ พรุ่งนี้เราจะมาทานไหวไหมเนี่ยมังคุด โอ้ มังคุดจากที่ไหนคะ ปราจีน สวยๆเลย กิโลเท่าไหร่คะมังคุด 350 เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้พวกพี่แวะเข้ามาอีกเดี๋ยวจะแวะมานะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราทานทุเรียนกันค่ะ
จะเอาคนละพูน อาจารย์
อันไหนพี่
เอาสุดยอดเลยนะ เอาที่อร่อยที่สุดเลยวันเนี้ย
<laughs> คือเอากรอบนอกนุ่มในค่ะ
เดี๋ยวอันนั้นมันใหญ่ไปอาจารย์
มันใหญ่ไปใช่ค่ะจะกินไม่หมด
ถ้างั้น
ถ้างั้นเราแบ่งครึ่งกัน
อันเดียวแบ่งครึ่งค่ะโอเคค่ะ
อันเดียวเราแบ่งครึ่งกัน
เอาให้กินแล้วแบบว่าสุดยอดเลยนะ
ลืมไม่ลงอ่ะเหรอ ให้กินแบบลืมไม่ลงเหรอคะ
จริงเปล่า
4 ขีดค่ะ
4 ขีด
ทานตัวนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแบ่งครึ่งเลยค่ะคนครึ่งครึ่งครึ่งไปเลยค่ะ
เนี่ยคือภูนี้4 ขีดนะคะ หมอนทองเหรอคะ
ค่ะ
ได้อยู่ไว้น้อยไว้ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้กิโลเท่าไหร่คะ
กิโลละ2,200ค่ะ
อ่าได้กินแล้วนะกิโล 2,200
2,200 อ่ะ กิโลละ 2,200 เดี๋ยววันนี้พี่อุบลพามากินทุเรียน กิโลละ 2,200 ค่ะ
โอเค
แกะแล้วนะคะ
นั่งกินอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
อันนี้แกะแล้วเนี่ยเราจะกินที่นี่เลย
ไหนดูเม็ดอาจารย์ดูเม็ด
ดูเม็ดนิดเดียว
เอ้ ย
เนี่ยเห็นไหมคะเม็ดนิดเดียว
ดูนะคะ
นี่ค่ะ
ของแท้ค่ะ
เนื้อล้วนๆหมอนทอง
ไปเยอรมันมีแต่เม็ด
หมอนทองคัดเกรด A
แล้วโฆษณาว่าหมอนทองด้วยนะ มีแต่เม็ดอ่ะแล้วตอนนี้มันเละๆอ่ะ
หมอนทองเกรด A ที่ให้พวกเรากินนี่คือหมอนทองเกรด A ป่าละอูไหมคะ
ป่าละอูด้วยเหรอ
ป่าละอูนี่คือที่ไหนคะป่าละอู
ประจวบค่ะ
ที่ประจวบคีรีขันธ์
ประจวบ อาจารย์
นี่ค่ะพี่
อาจจะ
เนี่ย
เนี่ย นี่เขาเรียกว่าถึงทุเรียนค่ะ
คือภูนี้เท่าไหร่เนี่ย
เดี๋ยว
ฟังสิ
880ค่ะ
ค่ะ
คือภูนี้880 บาทนะคะวันนี้พี่อุบล
880 ค่ะ ชิ้นละ400ค่ะ
<laughs>
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ชิ้นละ 440 อ่ะพี่
ไม่เป็นไรกลับไปเยอรมันเป็นแจ๋วต่อ
<laughs>
วันนี้กินเลยค่ะนะ
เดี๋ยวพี่อุบลกลับไปเยอรมันแล้วก็ไป
จะ
เดี๋ยวพี่อุบลกลับเยอรมัน
กลับพรุ่งนี้แล้วค่ะ กลับพรุ่งนี้ 3 อาทิตย์ค่ะ
พี่
นี่ค่ะ
ไปขัดส้วม1 ชั่วโมงก็ได้ค่าทุเรียนคืนเนาะ
ได้แล้วค่ะโอเคเนี่ยค่ะขอบคุณค่ะนะ
โอเคค่ะ
ไปมาเรานั่งกินตรงนี้
ไปพี่ไปชิม นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะชิมทุเรียน นะคะ
เอาท่าอุบลกลับก่อน
เนี่ย พี่ เนี่ยวันนี้พี่อุบลมาพามาทานทุเรียนค่ะทุเรียนกิโลละ
สี่
2,200 บาท
ชิ้นนี้440นะคะ
440บาทค่ะ
เดี๋ยว ก่อนนะ เอา ก็เก๋
โอ้ยไอ้ก็เก๋
ก็เก๋ ทองสุกเอ้ย
เออ
สุดยอดแล้ว
สุดยอดใช่ไหมคะพี่
สุดยอดแล้วค่ะ
เอ้ย
อร่อยนะกินเผื่อนะคะ
ไอ้ก็เก๋ยิ่งชอบทุเรียนน่ะพี่ ดูเนี่ย
เก๋ป้ากินเผื่อนะลูกนะ
โอ้ดู อร่อยใช่ไหมพี่
อร่อย
เป็นไงคะ
นี่แหละกรอบนอกนุ่มในอ่ะ
กรอบนอกนุ่มใน
จ้า
เนื้อเนียนใช่ไหมคะ
จ้า ใช่ค่ะ
โอ้ยเนอะ
สุดยอดสุด
440 บาทค่ะชิ้นนี้
ชิ้นนี้440 บาทค่ะ แก้วไม่กลัวเพราะแก้วยังมีงานทำ
กลับไปนี่แจ๋วก็ไปทำหน้าที่ต่อนะคะเอาค่าทุเรียนคืนเนาะพี่เนาะ
จ้ะ เนี่ยเอาอาทิตย์เดียวค่าทุเรียนคืนค่ะ
ได้เลย
เอาไม่ใช่วันเดียวค่าทุเรียนคืน
วันเดียวค่ะพี่ชั่วโมงเดียวค่ะได้ค่าทุเรียนคืนแล้ว นะคะอันนี้คือทุเรียนหมอนทองป่าละอูนะคะที่ประจวบคีรีขันธ์ค่ะ มา ชิมชิมชิม
เนี่ย
เนี่ย
คุณราบชอบไหม ถ้าอย่างนี้กินนะ
เออ ไม่ถ้ามันกลิ่นแรงถ้าไม่ชอบ
เหรอ
ค่ะ
นี่ไม่มีกลิ่นนะอาจารย์
อืม
เนี่ยไม่มีกลิ่นนะคะไม่มีกลิ่นไม่เหมือนทุเรียนที่ส่งไปเยอรมันค่ะ
เออ
ไอ้นั่นพอเปิดออกฉันโอ้โหนี่ไม่
ตลบอบอวน
นี่มันกรอบนอกไงแต่มันนุ่มข้างในมันไม่เละใช่ไหมถ้าทุเรียนน่ะมันถ้ามันสุกมากมันจะมีกลิ่นใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ เออ อืมอร่อยอร่อยสุดยอดสุดยอดคุ้มค่าคุ้มราคาใช่ไหมคะพี่
สุดยอดเลย
มา โอเคค่ะ
กินไปเลย
มาชิมทุเรียนกันค่ะ
กำลังทานทุเรียนนะคะ ทาน
โฆษณาร้านเลยค่ะ
ทานอย่างอร่อยเลยค่ะ จากร้านเล็กทุเรียนตลาด อ.ต.ก.นะคะ แผง6/30ค่ะ มาเที่ยวเมืองไทยหรืออยู่เมืองไทยแวะมาชิมมาทานได้นะคะ
นี่ค่ะ
โฆษณาเลย
เนี่ยทุเรียนภูเนี้ย440 บาทค่ะ
นะ
ค่ะเนื้อหนาเม็ดเล็กมากค่ะ
หมอนทองเกรดเอ ของป่าละอูใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เนี่ย
อ๋อ
อร่อยไม่อร่อยดูคนทานหน้าตามีความสุขขนาดนี้เลยค่ะ
สุขที่สุดเลยค่ะทุเรียนค่ะทุเรียนค่ะ
เนื้อหนานะพี่เนื้อหนาแล้วก็เม็ดเล็กอ่ะ
เนื้อหนาเม็ดเล็กอร่อยสุดๆเลยค่ะ
อร่อยค่ะอร่อยจริงๆ
เห็นไหมคะ
คือเกิดมาไม่เคยทานเลยค่ะทุเรียนกิโลละ2,200เนี่ย ต้องขอบคุณพี่อุบล <laughs> พามาชิม
ค่ะ
คือเราไม่รู้ไงว่าโอ้โหมีอร่อยขนาดนี้เคยดูแต่ในข่าวพี่
ก็เก๋อิจฉาไหมลูก
<laughs>
ป้ากับแม่นะป้ากับแม่นะ
เนี่ยป้าอุบลพามาเลี้ยง
อร่อยเลย
ป้าอุบลพามาเลี้ยง
เก๋
ทานก่อนกลับเยอรมันไงคะ <chuckles>
อร่อยอร่อย ค่ะ เก๋ทีหลังมากับป้า ทีหลังมากับป้า
ถ้ามากับป้าอุบลเนี่ยได้กินของอร่อยสุดยอดเลยเนาะ อร่อยจริงๆค่ะอร่อยจริงๆอร่อยจริงๆ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากค่ะ
พี่อุบลบอกว่าถ้าได้กินของอร่อยแล้วคือ
มีความสุขมาก
ของตามข้างทางเนี่ยไม่อยากกินเลยค่ะอยากเคยกินร้านนี้อร่อยอย่างเงี้ย
อ่า
พี่เขาก็มาแต่ร้านเดียวอย่างเงี้ย
ค่ะ คุณเล็กหันไปทางโน้นเลยนะคะถ่ายของร้านคุณเล็กเลยค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะโฆษณาได้เลยค่ะที่ลง
นะคะ
YouTube
ร้านเล็กทุเรียนนะคะ
เอาเบอร์โทรขึ้นเลยค่ะ
เบอร์โทรอยู่ด้านบนนะคะ
อร่อย
อย่าลืมแวะมานะคะทุเรียนอร่อยค่ะ
โอ้ดูเม็ดมันดูเม็ดนิดเดียวดูเม็ดค่ะ
สม คุ้มค่าคุ้มราคาพี่
เดี๋ยวถ่ายไปอย่างนี้เดี๋ยวก็เก๋มองไปอย่างอื่นนะ
เนื้อหนาเม็ดเล็ก <laughs> โอเคค่ะพวกเราสนุกสนานกับ
โอ
จ้า
ทุเรียน
เคค่
นะคะ
อร่อย
ะ
อร่อย
นะคะ
ค่ะ
มากค่ะอร่อยมากค่ะ
คุ้มค่าคุ้มราคาค่ะ
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ